มาดูว่ารองเท้ามือสองอันนี้ฟรีด้วยนะใครมาเอามาขนไปได้มาเลือกไปได้นะดูว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน โอ้โหนี่ ดูหลังคาบ้าน นี่ สูงเกินรั้วบ้านนี่เป็นภูเขาไว้นะนี่ ดูนี่แล้วคนก็จะมาเลือกกันแบบนี้อันนี้ฟรีนะใครจะไปบริจาค มาเลือกใส่เล่นใส่อะไรใส่ได้นี่ของดีๆนะไม่ใช่ของไม่ดีนะดู นี่บางคู่ยังดีอยู่เลยนี่มาเลือกได้เห็นไหม นี่ มีทั้งแท้และไม่แท้นะนี่เขาก็จะมาเลือกกันแบบนี้เอาไปขายเป็นมือสองบ้าง เอาไปแจกบ้างนี่ใครจะทำบุญทำบุญนี่มาเหลือได้นี่ เลือกมามีแต่สวยๆ นี่ เห็นไหม <laughs> นี่ไงยายบอกถ้าไม่ขี้เกียจเลือกมาซื้อยายดีกว่าคู่เท่าไหร่ ยกกระสอบนี่ไงเป็นกระสอบ นี่ ดู <laughs> ซักทำให้เรียบร้อยดู ความเยอะ นี่เขาก็จะมาเลือกกันแบบนี้ นี่ ดู ภูเขารองเท้าอ่ะถ้าเทียบกับคนดูเด็คนนั่ง ความใหญ่ นี่แหละครับ นี่ อยากได้ก็มาเลือกเอา ฟรีที่นี่แจกฟรีอาจจะเป็นที่ลับหน่อยเนี่ยรองเท้ามือสองมีทั้งแท้และไม่แท้รองเท้าดีๆเยอะถ้าโชคดีก็มาเจอไซส์ตรงกับเราก็ได้ สุดจริงครับ ภูเขารองเท้า มาดูว่ารองเท้ามือสองอันนี้ฟรีด้วยนะใครมาเอามาขนไปได้มาเลือกไปได้นะดูว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน โอ้โหนี่ ดูหลังคาบ้าน นี่ สูงเกินรั้วบ้านนี่เป็นภูเขาไว้นะนี่ ดูนี่แล้วคนก็จะมาเลือกกันแบบนี้อันนี้ฟรีนะใครจะไปบริจาค มาเลือกใส่เล่นใส่อะไรใส่ได้นี่ของดีๆนะไม่ใช่ของไม่ดีนะดู นี่บางคู่ยังดีอยู่เลยนี่มาเลือกได้เห็นไหม นี่ มีทั้งแท้และไม่แท้นะนี่เขาก็จะมาเลือกกันแบบนี้เอาไปขายเป็นมือสองบ้าง เอาไปแจกบ้างนี่ใครจะทำบุญทำบุญนี่มาเหลือได้นี่ เลือกมามีแต่สวยๆ นี่ เห็นไหม <laughs> นี่ไงยายบอกถ้าไม่ขี้เกียจเลือกมาซื้อยายดีกว่าคู่เท่าไหร่ ยกกระสอบนี่ไงเป็นกระสอบ นี่ ดู <laughs> ซักทำให้เรียบร้อยดู ความเยอะ นี่เขาก็จะมาเลือกกันแบบนี้ นี่ ดู ภูเขารองเท้าอ่ะถ้าเทียบกับคนดูเด็คนนั่ง ความใหญ่ นี่แหละครับ นี่ อยากได้ก็มาเลือกเอา ฟรีที่นี่แจกฟรีอาจจะเป็นที่ลับหน่อยเนี่ยรองเท้ามือสองมีทั้งแท้และไม่แท้รองเท้าดีๆเยอะถ้าโชคดีก็มาเจอไซส์ตรงกับเราก็ได้ สุดจริงครับ ภูเขารองเท้า